ล่าสุดเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เหมือนจะมีปัญหา ซึ่งการเติบโตนั้นชะลอหดตัวลดลงเหลือเพียง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ช้ากว่าที่คาดในไตรมาสที่สอง เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่เร็วที่สุดในรอบ สี่ ปี ส่งผลกระทบต่อการบริโภค ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญ โดยสำนักงานสถิติแห่งฟิลิปปินส์กล่าวว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศขยายตัว เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือน จนถึงเดือนมิถุนายนจากปีที่แล้ว โดยชะลอตัวจาก แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรก และเปรียบเทียบกับค่ามัธยฐาน แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจของบลูมเบิร์ก โดยแนวโน้มทั่วโลก โดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อที่นำเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพลังงานและอาหาร มีส่วนทำให้การชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาเซนิโอ บาลิสกัน รัฐมนตรีกระทรวงการวางแผนเศรษฐกิจ ได้กล่าวในการบรรยายสรุปในกรุงมะนิลา โดยผลผลิตนั้นหดตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เทียบกับค่ามัธยฐานที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ การใช้จ่ายของครัวเรือนหดตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน จากช่วงมกราคม มีนาคม อัตราเงินเฟ้อในไตรมาสที่สอง เกินเป้าหมายของธนาคารกลาง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม ถือว่าเร็วที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองห้าหกหนึ่ง และแม้ว่าผลประกอบการไตรมาสสอง จะเป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่คาดการเอาไว้ว่าจะเติบโตอย่างน้อย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ โดยการเปิดเศรษฐกิจใหม่อย่างเต็มรูปแบบ จะสร้างโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้นอย่างแน่นอน แต่กำลังซื้อของรายได้นั้นอาจถูกกัดกร่อนด้วยอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น โดยอย่างไรก็ตาม ฟิลิปปินส์มีความโดดเด่นในฐานะประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในเอเชีย โดยสนับสนุนแผนการของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ ในการส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน สร้างงานและขจัดความยากจน โดย จี ดี พี ล่าสุดเน้นย้ำถึงความท้าทายของธนาคารกลางในการเพิ่มนโยบายที่เข้มงวดขึ้น เพื่อลดอัตราเงินเฟ้อ ผู้ว่าธนาคารกลาง เฟลิเป้ เมเดลา แจ้งว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครึ่งจุดในวันที่ สิบแปด สิงหาคม และอาจจะมากกว่านั้นในช่วงที่เหลือของปี และเงินเปโซของฟิลิปปินส์เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในขณะที่ดัชนีหุ้นอ้างอิงลดลงมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอัตราเงินเฟ้อนั้นยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาการเติบโต ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์จาก Standard Chartered ได้กล่าวในขณะที่ตัวเลขล่าสุด และเสริมว่าอาจจะนำไปสู่การลดความคาดหวังในการปรับขึ้นถึง ห้าสิบ จุดซึ่งล่าสุดสำหรับในประเทศไทยนั้น คุณปิติ ดิษยทัต เลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ได้แถลงผลการประชุมกนง.ในวันที่ สิบ สิงหาคม โดยคณะกรรมการมีมติ หกต่อหนึ่ง เสียง ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี จากร้อยละ ศูนย์จุดห้า เป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี โดยมีผลในทันที ทั้งนี้หนึ่งเสียงเห็นว่าควรให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี โดยเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวชัดเจนขึ้น โดยคาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ภายในสิ้นปีนี้ และจะขยายตัวต่อเนื่องในระยะต่อไป ขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปนั้นยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงอีกระยะหนึ่ง โดยคณะกรรมการประเมินว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเป็นพิเศษเพื่อรองรับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นลดลง โดยกรรมการส่วนใหญ่เห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีในการประชุมครั้งนี้ ส่วนกรรมการหนึ่งท่านเห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี เพื่อช่วยลดความเสี่ยงที่อาจต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคต โดยประเมินว่าจะไม่กระทบการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่เศรษฐกิจไทยนั้นมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องและมีแรงส่งชัดเจนจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มมากกว่าคาดตามการผ่อนคลายนโยบายการเดินทางระหว่างประเทศและความกังวลในการเดินทางท่องเที่ยวที่ลดลง นอกจากนี้การบริโภคภาคเอกชนมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องจากตลาดแรงงานและรายได้ครัวเรือนที่ปรับดีขึ้น ทั้งนี้แม้เศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงที่จะชะลอตัว แต่ผลกระทบต่อแรงส่งสำคัญของเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะมีจำกัด ซึ่งอย่างไรก็ดีต้องติดตามความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปจากต้นทุนและค่าครองชีพที่สูงขึ้น โดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้เดิม โดยคาดว่าจะอยู่ในระดับสูงอีกระยะหนึ่ง ก่อนที่จะทยอยปรับลดลงเข้าสู่กรอบเป้าหมายในปี สองห้าหกหก ตามแรงกดดันเงินเฟ้อด้านอุปทานที่ทยอยคลี่คลาย ขณะที่อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ในระยะปานกลางไม่ได้ปรับสูงขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี อัตราเงินเฟ้อในระยะต่อไปยังมีความเสี่ยงด้านสูงจากการส่งผ่านต้นทุนไปยังเงินเฟ้อพื้นฐานที่อาจมากและเร็วกว่าคาด ซึ่งคณะกรรมการจะติดตามพัฒนาการเงินเฟ้อและการส่งผ่านต้นทุนรวมถึงเงินเฟ้อคาดการณ์อย่างใกล้ชิดโดยระบบการเงินโดยรวมนั้นมีเสถียรภาพ ธนาคารพาณิชย์มีระดับเงินกองทุนและเงินสำรองที่เข้มแข็ง รวมทั้งสภาพคล่องในระบบการเงินอยู่ในระดับสูง แต่การกระจายสภาพคล่องยังแตกต่างกันบ้างในแต่ละภาคเศรษฐกิจ ซึ่งความสามารถในการชำระหนี้ของภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนปรับดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่บางกลุ่มนั้นยังเปราะบาง โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในสาขาธุรกิจที่ฟื้นตัวช้า และครัวเรือนรายได้น้อยที่มีความอ่อนไหวต่อค่าครองชีพ โดยคณะกรรมการเห็นว่าควรดำเนินมาตรการปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเห็นความสำคัญของการมีมาตรการเฉพาะจุดและแนวทางแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนสำหรับกลุ่มเปราะบาง โดยภาวะการเงินโดยรวมนั้นยังผ่อนคลายแต่มีความผันผวนสูง โดยอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐปรับอ่อนค่าลงตามการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก จากความกังวลต่อสินทรัพย์เสี่ยงภายใต้แนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ คณะกรรมการเห็นควรให้ติดตามพัฒนาการและความผันผวนในตลาดการเงิน และตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิด โดยภายใต้กรอบการดำเนินนโยบายการเงินที่มีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพราคา ควบคู่กับดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนและเต็มศักยภาพและรักษาเสถียรภาพระบบการเงิน คณะกรรมการประเมินว่าการที่เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่อเนื่องทำให้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเป็นพิเศษมีความจำเป็นลดลงและเห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกลับเข้าสู่ระดับที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวควรดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยให้สอดคล้องกับบริบทเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าส่วนทางด้านอัตราเงินเฟ้อของรัสเซียนั้น บลูมเบิร์กได้รายงานเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ว่าอัตราเงินเฟ้อของรัสเซียมีแนวโน้มชะลอตัวลงเป็นเดือนที่สาม สู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่การรุกรานยูเครน หลังจากที่ดัชนีราคาผู้บริโภคลดลงในสัปดาห์ติดต่อกันเนื่องจากค่าเงินรูเบิลที่แข็งค่าขึ้นและต้นทุนผักและผลไม้ที่ลดลงตามฤดูกาล ซึ่งการคว่ำบาตรระหว่างประเทศมุ่งเป้าไปที่การทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียในขั้นต้นทำให้เกิดความสั่นสะเทือนของค่าเงินระยะสั้นและการหยุดชะงักของอุปทานคลื่นแห่งการซื้ออย่างตื่นตระหนกที่ตามมาผลักดันให้เงินเฟ้อพุ่งขึ้นเกินเป้าหมายที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของธนาคารกลางถึง สี่ เท่า แต่การเติบโตของราคาประจำปีพุ่งสูงสุดเพียง สอง เดือนหลังจากการบุกรุกในเดือนกุมภาพันธ์และอาจลดลงเหลือ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมตามการคาดการณ์มัธยฐานในสำรวจของ บลูมเบิร์ก ของนักวิเคราะห์ สิบหก คน โดยผลสำรวจอีกฉบับหนึ่งเผยว่าเมื่อเทียบเป็นรายเดือนอัตราเงินเฟ้อต่ำกว่าศูนย์เล็กน้อยเป็นเดือนที่สอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงินรวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจอย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ